มาติดตามในเรื่องการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ จัดนิทรรศการแนะแนวการศึกษาในประเทศอินโดนีเซีย เพื่อส่งเสริมการศึกษาต่อต่างประเทศ บรรยากาศที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจังหวัดยะลา นายอัมพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการแนะแนวการศึกษาในประเทศอินโดนีเซีย Indonesia Education Fair 2024 โดยได้รับเกียรติจากกงสุลใหญ่สาธารณรัฐอินโดนีเซียณสงขลา และผู้บริหารมหาวิทยาลัยจาก 37 สถาบันการศึกษาจากประเทศอินโดนีเซียร่วมเป็นเกียรติในงาน ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณคณะผู้จัดงาน และกล่าวถึงโอกาสทางการศึกษาเพื่อต่อยอดความรู้ความสามารถของนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนในจังหวัดยะลา และจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงโอกาสในการศึกษาต่อยังสถาบันการศึกษาในประเทศอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา และการแนวสาขาวิชาของคณะต่างๆ จากหลากหลายสถาบันทั้งสถาบันการศึกษาของภาครัฐ และเอกชนในประเทศอินโดนีเซีย ร่วมกันพัฒนาและแนะแนวการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจที่จะศึกษาต่อในต่างประเทศค่ะ